นะแต่มึงต้องเอาอะไรใหญ่มาปรุงมาให้ เข้าใจไหม จะให้ทำงานนั่น ยาอยู่ที่เถียงใช่ไหม บอกผมต้องเอาใจมือไหม ถ้าไปที่เถียงมึงเนี่ย คนอื่นจะรู้ไหมในจุดที่มึงจะไปเอายาเพิ่ม ไปที่อื่น
ใครจะรู้ใครจะรู้
พวกไปเรียนนอน ใครนอนเนี่ย
มีใคร เดี๋ยวไปนอนอยู่
ก็
เสียงนาเขา
เถียงนาเขา
แล้วเขาจะรู้ได้ แล้วเขาจะรู้ได้ไงไม่ได้ไปประกาศบอกเขานี่
มึงจะพาไปเถียงใครเนี่ย
เรียกว่านะ
จะพาไปเถียงใคร
ไปเถียงใครยา
ไปเถียงใคร
ก็เถียงเพื่อนครับ
ใ
เพื่อนครับ
ใครอยู่เถียงตอนนี้
ก็เพื่อนครับ
รถเข้าถึงไหม
เพื่อนชื่ออะไร ก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ครับ เพื่อนชื่ออะไร ชื่อไอ้
มันนอนอยู่เถียงหรอก มันนั่งกินเหล้าว่านอนอยู่
นอน หรือว่ามันยังตักยาอยู่
ถ้าเดินไปเงียบๆมันจะรู้ไหม
ถ้าเดินไปหมาจะมันจะ
หมาขี่รถไปหมาไม่เอาหรอก
ผมต้องโทรเข้าไป
ไล่รอก่อน
โทรเข้าไป
ดูคิดแผนมันก่อน
ไม่มาสักอันเลย
ไม่ได้หรอกมาหาผู้สาวไง
ไหนต้องเอานี่มานี่อยู่แล้วครับ ต้องเอามาอันนี้อยู่แล้ว
กินอะไรดีไหมขอดูดิ